สวัสดีครับ อ้าว ใครเคาะกองนี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปไหว้ กุฏิหลวงปู่สวงก่อนนะครับ เจริญเจริญเจริญโอ้สาธุ นะครับ วันนี้กุฏิเพิ่นนะพี่น้อง คนบ่หลายครับมื้อนี้โอ้บ่ได้มาโดดแล้วพี่น้อง นี่ครับกุฏิหลวงปู่สวง ครับโอ้ยสาธุหลวงปู่ ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อ นี่ครับ มาแวะพามาไหว้ครับ ครับนี่ครับผู้ใดบ่เคย นี่ครับภาพบรรยากาศขออนุญาตบ่ถอดรองเท้าเลยครับปู่ เดี๋ยวไทย ขอให้ผมร่ำๆรวยๆเด้อ YouTube ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะครับคันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ลูกสิมาถวายดอกไม้เด้อปู่เด้อ นี่ครับหลวงปู่สวงนะครับ เพิ่นมักเล่นเบ้าจุฬาครับ เพิ่นชอบเบ้าเนาะเบ้าแบบนี้ครับ เนี่ย ปู่เพิ่นที่ชอบเบ้าครับพี่น้องนี่ครับ กุฏิเพิ่นก็สิมีเบ้าครับ เทพเจ้าเดินดินนะครับนี่ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ ชาวเขมรชาวอย่างเลยครับสาธุครับ นี่ครับหลวงปู่เนาะเพิ่นอยู่ไสเพิ่นก็มีบารมีให้เขาครับ เพิ่นเป็นเทพเจ้าเด้ครับครับผม จากนี้ครับเพิ่นก็มีไก่มีหยังนี่แหละครับผมนี่ครับ อันนี้คือกุฏิหลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยว ขอพรเพิ่นครับผมก็ขอให้ ช่อง YouTube ที่ผมเฮ็ดผ่านเด้อปู่เด้อคันผ่านลูกก็สิมาไหว้ปู่อีกเด้อครับสาธุนี่ครับ ภาพบรรยากาศนะพี่น้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตซุกซนนะครับ โอ้มองนี่พี่น้อง ที่เด็ดเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ อันนี้สีล่วงเลยนะครับสีล่วงไหมูด้วยครับนี่ ครับจังไดก็ เดี๋ยวอันนี้ให้ครับเดี๋ยวล่วงไหมูเนาะอาจจะก็ล่วงเลยอ้าวปู่ขออนุญาตนะครับ จับตัวเดียว3ลูกเลย ปั๊บ ปั๊บ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว โอ้อันนี้เลขอะไรเนี่ย โอ้เบิ่งว่าออกครับ ปูให้เบิ่งออกเลยเด้อปูเอา3ตัวตรง ได้มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ ไปได้เบิ่งนะครับนี่ 157นะครับ สาธุเดี๋ยวขออนุญาตปูนะครับถ้าช่อง YouTube พาลูกสิมาไหวเดี๋ยวปู นี่ครับ พาดูกุฏิเพิ่นครับโอ้ศักดิ์สิทธิ์เป็นศักดิ์สิทธิ์แห่ง เนาะ ครับผม อันนี้ก็เป็นที่น่าจะเป็นที่พระเพิ่นมาครับ เพิ่นมารดน้ำมนต์ถวายครับมื้อนี้เพิ่นหยุดครับเพิ่นคนบ่หลายมื้อนี้ ครับอันนี้ภายนอกถ้ำเลยครับพี่น้อง ภายนอกถ้ำ มีไหม ไม่มีเหรอ ก็น่าจะมีนะแก มี ไม่มีเลยเหรอ อ๋อ ไม่มีเนี่ย จบสิ้นสุดครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ต้องกลับทางเดิมครับผม นะครับ ก็ฝากพี่น้องเข้ามาเนาะ แวะมาเที่ยวได้ครับผม วัดหลวงพี่แซมเนาะ ครับบรรยากาศ เลขากับมา เลขาขี้ขลาดย่างแล้ว